สวัสดีค่ะ พบกับ每日中文词林ภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันอัศวัฒวีโชค Nid Mahuizhen ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคำเกี่ยวกับสัตว์ที่นิดนำมาฝากคุณผู้ชมก็คือคำว่างูนั่นเองค่ะคำว่างูนะคะ ในภาษาจีนเราจะเรียกกันว่าเฉอเฉอ และสำหรับประโยคง่ายๆที่นิดนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นั่นก็คืองูมีพิษนั่นเองค่ะ เราจะสามารถพูดว่างูมีพิษเป็นภาษาจีนได้ง่าย ๆ ว่าเฉอ有毒เฉอ有毒แค่3คำสั้นๆเท่านั้นนะคะเฉอก็คืองูค่ะ有ก็คือมี และตูก็คือพิษนั่นเองนะคะ รวมกันทั้งประโยคค่ะเฉอ有毒งูมีพิษนั่นเองค่ะ และสำหรับคราวหน้านะคะ ภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันจะมีคำว่าอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้นิดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ใจเจียน